สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะน้องได้พระเครื่องพระบ้านๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เอาเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ดูเนื้อดูผิวนะ ดูเนื้อดูผิวนะคะ ในเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้ รายการที่หนึ่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้มีหลากหลายราคาเลยนะคะ วันนี้มีหลากหลายราคาเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ พระสมเด็จน้องคิดองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สองนี่นะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้จะมี จะมีเนี่ยตอกเหมือนว่าเป็นเหมือนปั๊มนะคะ เป็นตาระฆังแบบนี้นะคะ ดูเนื้อผิวแตกรายงานะ ดูเนื้อผิวแตกรายงานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ เนื้อผิวนะพี่ ดูเนื้อผิวแตกรายงาสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สามนะคะ นี่ด้านหลังนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ดูคราบ ดูคราบนะพี่ ดูคราบแป้งคราบอะไรเขาก่อนพิมพ์บล็อกนะคะพี่ ดูดิ ดูคราบยังมีติดอยู่แบบนี้เลยนะคะ คราบสีขาวๆนะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ เนื้อผิวพระเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะมีคราบเหมือนสีม่วงๆแบบนี้นะ องค์นี้จะเป็นคราบม่วงๆแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะพี่นะ แบบนี้นะ คราบสีม่วงๆแบบนี้นะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระเกศชโยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะคะ องค์นี้นะคะพิมพ์เก้าชั้นนะคะ พระเกศชโยนะคะ พระเกศชโยนี่ นี่นะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเกศชโยนะคะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ดูเนื้อผิวนะคะ พี่ดูเนื้อผิวได้เลยนะนี่ นี่ส่องให้ดูนะคะ ขึ้นเกล็ดเป็นเม็ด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 น้อยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวออกสีดำๆแบบนี้นะคะนี่ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เนื้อผิว แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า เดี๋ยวเอาเป็นองค์นี้ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ เป็นปกโพนะคะ รายการที่เก้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่าหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงของหลวงพ่อคูณนะคะ คูณเศรษฐีนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะพี่ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระเหรียญนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เป็นเหรียญเทวดา เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ เขียนว่ารุ่นเทวดาเดินดินนะคะ รุ่นเทวดาเดินดินนะคะ วัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เสาห้านะคะ รุ่นนี้นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูคราบความเก่านะคะ ดูคราบความเก่าได้เลยนะคะ เหรียญนี้เหรียญสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ น้องเปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานบุญนะคะ ส่งน้ำหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ส่องให้ดูหน้ากันชัดๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อวัดทรงเสวยนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ องค์นี้นะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ หลวง หลวงปู่ค้อยนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ วัดทรงเสวยนะคะ รายการที่สิบสามนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะมีพญาครุฑนะคะ กับถุงเงินนะคะ ถุงเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ มาต่อกันนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ดูพิมพ์ ดูพิมพ์ดูความชัดเจนของเนื้อเหรียญได้เลยนะคะ เห็นรูปหน้าหลวงพ่อชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะอยู่ที่พศสองสี่แปดสองนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญโล่นะคะ เหรียญโล่ในหลวงรัชกาลที่เก้าตาสัญลักษณ์ด้านหลังแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่เหรียญรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์ใบโพนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุบทองนะคะ เหรียญชุบทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นใบโพนะพี่ เป็นใบโพนะคะ นี่ส่องให้ดูหน้าหลวงพ่อนะคะ สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ อันนี้จะที่ถุงจะเขียนว่าหนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสนแบบนี้นะคะ เหรียญขวัญถุงนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เงินเศรษฐีบารมีห้าเจ็ดนะคะ เหรียญเป็นเหรียญทรงจอบนะคะ เนื้อผิวก็สวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะ หลวงพ่อทองนะคะ สิริมังคะโรนะคะ หลวงพ่อทองนะคะ อายุแปดสิบเก้าปีนะคะ วัดพระธาตุ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรมหาวิหารนะคะ วรวิหารนะคะ ปีสองห้าห้าห้านะคะ จอมทองเชียงใหม่นะคะ เหรียญนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นกาญจนาภิเษกนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นด้านใต้ฐานนะคะ มีอุดมวลสารมานะคะ แบบนี้นะ องค์นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาต่อกันนะคะที่พระร่วง พระร่วงเจริญพรนะคะ เป็นเหรียญพระร่วงเจริญพรนะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ ดูเนื้อผิว เป็นพระร่วงพิมพ์เล็กนะคะ เป็นพระร่วงพิมพ์เล็กนะคะ นี่ขนาดห้อยคอผู้หญิงได้เลยนะคะ เนี่ยมีเขียนหล่อมานะคะ เป็นงานหล่อมานะคะ เจริญพรแบบนี้เลยนะคะ พระร่วงพิมพ์เล็กนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นต่อเงินต่อทองมหาราบร่ำรวยมหาเศรษฐีนะคะ เป็นตัวต่อเงินต่อทองนะคะ นี่ มีมาสององค์แบบนี้นะคะ ไปเลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อเงินต่อทองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อมาต่อกันนะ รายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พระปิดตานะคะ พระอาจารย์ พระอาจารย์อะไร หนู หนูอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะเนี่ย มองไม่ค่อยชัดนะคะ วัดโคกหินนะคะ วัดโคกหินนะคะ เป็นงานเก่าๆแบบนี้นะคะนี่ องค์นี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ องค์นี้ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันแบบนี้นะคะ ปีสองห้าสามหกนะคะ รายการนี้นะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ องค์ละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเนื้อพิมพ์ เนื้อพิมพ์เหมือนแบบพิมพ์เป็นเนื้อดินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยลองดูนะ เป็นเนื้อดินแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินนะ เป็นเพราะแบบนี้น่ะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ นี่เนื้อดูหน้าดูหน้าดูความคมชัด ดูความคมชัดของหน้าเหรียญนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะ รายการนี้นะน้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระเหมือนพระสมเด็จสายรุ้งใช่ไหมคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จสายรุ้งนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนของหลวงพ่อแพรเลยนะคะ เหมือนของหลวงพ่อแพรเลยนะคะ อันนี้ตัวยันเนี่ยเหมือนหลวงพ่อแพรเลยนะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อแพรนะพี่นะ รายการนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ อันนี้ น้องไม่มั่นใจนะว่าชื่ออะไรนะคะ คล้ายๆพระลีลาเหมือนกันนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะ คล้ายๆพระลีลาเหมือนกันนะพี่ ดูความเก่าของเนื้อนะ ดูความเก่าของเนื้อพระได้เลยนะคะ ส่องให้ดูทุกมุมเลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ หลวงพ่อสดนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ น้องเปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ น้องเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ หลวงปู่หลิวนะคะ ดูเนื้อผิวนะพี่ ดูเนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ องค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ ตรง ตรงนี้เขาจะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ ส่วนหลวงปู่หลิวเนี่ยจะเป็นพระสังฆจายนะคะ เงินมงคลมหาเศรษฐีนะคะ เป็นเนี่ยดูความคมชัดของตัวอักขระยันต์ได้เลยนะคะ รายการนี้นะน้องเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ สวยๆแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ รวยราบรวยยศนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ มีราหูอมจันทร์ มีสิงห์นะคะ แบบนี้นะคะ ออกแบบมาได้สวยเลยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อฉิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉิมนะคะ ดูหน้าตาเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะพี่ เป็นเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะคะ นี่เขาใส่กรอบมาสวยๆนะคะ ห่วงเดิมยังใส่ไว้ให้ในกรอบเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ ปกโพแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะของหลวงพ่อกวยแน่นอนนะ รายการนี้นะคะปิดหลังมานะคะ ปิดหลังมานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาส่องให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อันนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญ ราชาพยัคฆ์นะคะ ราชาพยัคฆ์นะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ ปุญญกโมนะคะ เนื้อผิวเหรียญเนี่ยสวยๆคมชัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆคมชัดเลย องค์นี้นะคะ น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆคมชัดแบบนี้นะคะ ดู ดูความสวยได้เลยนะ ขอองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ มาต่อกันนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะ พิมพ์เก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีรอยจานของหลวงพ่อมาด้วยนะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยจานของหลวงพ่อมาด้วยนะ น้องเปิดแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะคะ สองพิมพ์แบบนี้เลยนะ สองพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ รายการละ รายการละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มีรอยลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะ เป็นของหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ดูความคมชัดของใบหน้าท่านก่อนเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีรอยจานมาแบบนี้นะ มีรอยจานมาแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ต่อไปนะคะ มาต่อกันนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ พิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มเลยนะพี่นะ พิมพ์หน้าหนุ่มเลยนะคะ รอสอสองสามเก้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูจากกระดาษก็รู้แล้ว ดูจากกระดาษก็เห็นแววกระดาษสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เปิดที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะ เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะ เหรียญนี้นะคะ ผิวคล้ายๆเนื้อเงินเลยนะพี่ ผิวคล้ายๆเนื้อเงินเลยนะคะ แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดที่ราคา ห้าร้อย บาทนะ องค์นี้น้องขอเปิดราคาที่ ห้าร้อย บาทนะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเรือนะคะ เป็นเรือที่ยกนะคะ นี่ เศรษฐีเรือทองนะคะ มีมาสองลำแบบนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบห้า นะคะ ชอบใจรายการไหนนะคะ หรือว่าถ้าจะปิดคู่ก็ได้นะคะ น้องคิดถ้าเส้นเดียว สองร้อย นะ ปิดคู่ สามร้อย นะคะ สำหรับเรือนะคะ สำหรับเรือเศรษฐีแบบนี้นะคะ สำหรับเรือเศรษฐีแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ